เฮ้ยรถเปลี่ยนสีเองได้เหรอเนี่ยดูดิ หลายๆคนอาจจะอยากได้ game pass ปลดล็อกรถต่างๆใน map Brookhaven วันนี้ผมจะมาพาทำความรู้จักกับ map นี้ Only Heaven ซึ่งน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Brookhaven ซึ่ง map นี้นั้นมันมีรถให้เราเลือกมากมายเลยนะท่านผู้ชมดูดิ ดูแบบแบบโอ้โหเพราะว่าจัดหนักจะเต็มซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์นะก่อนจะไปดูว่ามันมีอะไรกันบ้างใน map นี้ก็กดไลค์หน่อยสิและใครมันเฮ้ยใจเย็นๆดิค่อยๆขับเอ๊ะทำไมรถเขาเปลี่ยนสีได้ตลอดเวลาวะใครอยากเล่นผมเอาลิงก์ไว้ให้นะท่านผู้ชมนะเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างวะเดี๋ยวเราลองมาสร้างบ้านนี่เออวะสร้างบ้านอันนั้นได้ปะ บ้าน game pass เรานะมันมีจุดไหนบ้างเออบ้านพวกเนี้ยเติมปะวะมันจะ ไป spawn จุดธรรมดาก็ได้วะโอ้ my god จุดนี้ spawn ได้หรือไม่ ไม่เหมือนจะมีพวกบ้านเติมด้วยนะท่านผู้ชมนะแต่ก็ไม่เป็นไรเขาบอกว่าบ้านหลังนี้นี่เป็นบ้านที่น่าจะมีในแค่แบบนี้นะผมว่าเออมาดูบ้านกันดีกว่าก่อนจะไปดูรถเอาเข้าบ้านไงเนี่ยเอาผมไปล็อกประตูไว้เวรกรรมแต่หน้าตาก็คล้ายๆ Brookhaven นะหรือเป็นบ้านใน Brookhaven อยู่แล้ววะใครรู้คอมเมนต์บอกฉันหน่อยนี่นอนที่นอนอะไรได้ปกติเหมือนกันหมดอืมมันมีตู้เซฟหรือเปล่าวะที่ผมไม่มั่นใจนะท่านผู้ชมมาชื่นชม map กันแต่ map นี้ทำเหมือนกันเด๊ะเลยนี่ห้องอะไรวะเอาออกไปไม่ได้เหรอเนี่ยปั๊บกลับบ้านอืมมีรถอะไรบ้างวะอันนี้รถอะไรวะโอ้ รถคันนี้ทำไมรถมันซิ่งไงวะดูดิดูดิแต่ map เหมือนกันเป๊ะเลยนะท่านผู้ชมใช่ไหมแต่ด้านนี้ไม่มีโมเทลอะโรงแรมของเราอืมไม่มีวะแต่อันนี้เป็นเป็นห้างแบบดั้งเดิมนะห้างแบบดั้งเดิมสมัยก่อนมันจะเปลี่ยนโมเดลใหม่เป็นอะไรนะ Heaven Plaza หรือเปล่าผมจำไม่ได้แต่ประชาชนในเมืองก็ซิ่งรถกันเลยทีเดียวโอ้ไม่โอ้ไม่ หน้าตาคล้ายๆกันหมดวะมาดูรถดีกว่ารถคันนี้ก็ถือว่าเท่ดีนะเออวะในลงจากรถดิกดตัว E นะลงจากรถลบรถในรถพรีเมียมมีอะไรบ้างวะอ๋อรถพรีเมียมจะเป็นรถพวกอันเนี้ยพวก game pass ท่านผู้ชมจะเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยดูดีนี่นี่คันนี้น่าจะเป็นรถ game pass เหมือนกันหรือเปล่าวะอย่าบอกนะเบนเบนซ์ G-Class คันนี้เป็นรถธรรมดารถฟรีไหนมาดูพวกซูเปอร์คาร์ดิมาแล้วอันนี้เป็นอะไรอันนี้น่าจะน่าจะเทสลานะท่านผู้ชมรถไฟฟ้าเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยมาชนฉันทำไมบูคาตี้อูบูคาตี้บูคาติ นี่เป็นเทสลารถไฟฟ้าโอ้ไม่มันมาเล่นรถเฉยแต่เหมือนอยู่นะท่านผู้ชมมันทำเหมือนมากเลยเว้ยรถไฟฟ้าเนี่ยเออมันจะมีจุดชาร์จแบตอยู่ตรงร้านเบอร์เกอร์นี่มันชาร์จได้ปะวะ นี่ไงนี่ไงจุดชาร์จแบตชาร์จแบต ชาร์จได้ไหม มันต้องถอยตูดชาร์จใช่ปะหนูรักษาการถอยโค้งตีโค้งอ่ะจอดแค่นี้ ชาร์จวัยรุ่นตู้ชาร์จใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ขับ มาดูรถคันใหม่ดิอันนี้อะไรนี่ฮู้มีรถแบบนี้ให้เล่นฟรีด้วยเหรอเนี่ยใน Brookhaven แบบจริงไม่มีนะเนี่ยโอ้ใครอยากได้บรรยากาศอันนี้ก็ลองมาเล่นดูเปลี่ยนสีได้อิสระเลยวะ เปลี่ยนสีได้ปะเปลี่ยนสีไม่น่าได้วะเอ้าเปลี่ยนได้อ๋อนี่เปลี่ยนสีล้อเป็นกำแต่ล้อมันก็ไม่เปลี่ยนต้องคลิกตรงถาดสีนะผู้ชมมันก็จะเปลี่ยนตามสีที่เราชอบซุปเปอร์คาร์โอ้ไม่ ชนไปเลย เป็นท่อแบบ อือหือรถรุ่นอะไรใครรู้บอกผมทีผมไม่รู้พาเล่นทีละเล็กทีละน้อยไปกด E เพื่อลงรถลบรถ มีรถอะไรอีกปะอันนี้ Land Rover ปะ Oh my god Land Rover เหรอเนี่ย เอส ยู วี ขนาดใหญ่ ชนเลยส่วนมากเมืองมันเหมือนกันหมดนะพวกแกอืออือไอ้รถแกเท่จัง ขอชนหน่อยดิ ขอชนหน่อยอ้าวแกลบรถ สร้างบ้าน บ้านเติมเดี๋ยวนะกดลบบ้านอันเก่ากัน spawn บ้านนี่ ไม่จำกัดเวลาการ spawn บ้านเลยนะท่านผู้ชม เราสามารถ spawn บ้านได้เรื่อยๆเลย บ้านมีไม่กี่หลังนะ แต่บ้านหลังนี้มันบ้านเติมนะเว้ยนี่นี่หลังที่ผม spawn ให้ดูนี่ เออเป็นบ้านเติมเนี่ยมันเอาตู้เซฟมาใส่เหมือนกันปะบ้านหลังนี้ตู้เซฟอยู่ไหนผมจำได้ ขึ้นมาชั้นสูงสุดมันจะอยู่ห้องนี้ นี่ไงตู้เซฟมีเฉย เอาเปิด เปิดเอาเงินได้ แต่เอาเงินไม่ได้ เปิดได้แต่เอาเงินไม่ได้ แล้วในกระเป๋ามันมีอะไรบ้างวะมีอะไรให้ใช้บ้างเนี่ย ไม่มีระเบิดไม่มี ไม่มีขนมเค้กอะไรด้วยใน Brookhaven ไม่มีนะชิ้นนี้กินได้ปะกินไม่ได้ฉันหิวทำไงเออกินไม่ได้เออฮะแล้วใครมาเข้าบ้านฉันเนี่ยไป เกมเข้าบ้านฉันทำไม ออกไปแบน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 ไล่แบนไม่แน่ใจว่าแบนได้หรือเปล่าไหนมาดูรถคันนี้ดิรถพวกนี้เท่นะเนี่ยเบนซ์เนี่ยดูดิ โอ้เป็น G-Class รถหรูของเราแล้วหัวจะติดเบาะเลยเหรอโอ้ไม่โอ้ไม่จะพาดูรถแบบรวดเร็วคันไหนกันวะดูคันที่แบบน่าสนใจนะท่านผู้ชมอันนี้อะไรเนี่ยผมไม่รู้รุ่นรถนะแมคคาเรนหรือเปล่า <laughs> ผมเดาผมเดา โอ้ซิงซิงทั้งนั้นดูภายในดูภายในไม่ได้นี่ไงดูได้แต่รู้สึกว่าทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยแรงจังวะถอยไปไปชนไปเลย <laughs> ชนปั๊มน้ำมัน โอ้ my god ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะไอ้นี่เอารถมาจอดกลางเมืองเปิดไฟรถตรงไหนวะทำไมไฟรถเขาสว่างจ้าเลยดูดิท่านผู้ชม แบบสว่างเลยอะดูดิไฟเกียร์สว่างจังไม่รู้ฉันเล่นคันใหม่ก่อนคันไหนน่าสนใจให้คันนี้รถซิ่งโอ้ my god สติกเกอร์จะเยอะไปไหนเนี่ยอะไรเอานั่งไงวะเอาขับไงอะพวงมาลัยขวาเหรอโอ้หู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 ระเบิดโอ้โอ้ทำไมบังคับยากจังวะคันนี้บังคับโคตรยากเลยโอ้ควันเต็มถนนเลยดูดิบังคับยากว่ะมาดูคันต่อไปดิโอ้อันนี้รถอะไรวะรถอะไรวะรุ่นอะไรวะไม่รู้แต่เท่ดีดูไม่ออกว่ะน่าสนใจเอาไปขี่รอบเมืองอุ้ยใครไปสร้างบ้านต้นไม้กลางทะเลนั้นเฮ้ยน่าสนใจว่าบ้านต้นไม้กลางทะเลเลยเหรอเนี่ยโอ้ไม่กอดบ้านต้นไม้บ้านต้นไม้นอกเมืองมันช่างโดดเดี่ยวเหลือเกินตรงนี้เหมือนแมปจริงเป๊ะเลยท่านผู้ชมแต่บางที่ก็อาจจะไม่เหมือนแต่ว่ารายละเอียดมันอาจจะไม่ไม่เท่า Brookhaven นะความรู้สึกที่เล่นอะไรเงี้ยเออรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรก็ว่ากันไปส่วนที่น่าสนใจในแบบนี้ก็คือน่าจะเป็นรถนะท่านผู้ชมนะแต่รถพวกเหลี่ยมๆโมเดลเก่าผมจะไม่ดู <laughs> ผมจะดูแต่รถแบบดูดิอย่างเช่นคันเนี้ยเฮ้ยรถเปลี่ยนสีเองได้เหรอเนี่ยดูดิ เพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยตั้งแต่ผมเล่น Brookhaven มากี่ map เนี่ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยดูดิอันนี้น่าจะเป็น จี ที อาร์ หรือเปล่านิสสัน จี ที อาร์ น่าเอาไปซิ่งซะเหลือเกิน map ที่แจกรถฟรีโคตรหลายคันนะ เออว่ะน่าสนใจอยู่นะ อันนี้รถอะไรวะลองลงดิ ลองลองดูดิ ลองดูดิ รถกระบะกระบะโมเดลเก่าน่าจะเป็นโมเดลเก่ามันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรอันนี้แหละโอ้ไม่ดูคาตี้รถที่โคตรแพงเลยในชีวิตจริงฉันได้ยินเขาว่ามาแบบนั้นนะสีท่อเลยตรงนี้ เอาไปได้ไม่นี่ก่อนโอ้ไม่โอเทเลยขึ้นกับเราไหม <laughs> คนมานั่งกระบะท้ายได้ด้วย <laughs> เอาไปนู่นอีกเลยโอ้ มีรถอะไรอีกวะอันนี้ Lamborghini อ่ะอันนี้ Lambo นี่มัน มันมีใน game pass premium นะหรือเปล่า ไม่รู้ลบก่อนคันไหนที่คุณหน้าคุณตาผมก็จะไม่เล่นนะ ไหนลองคันนี้ดิเอ้ยคันนี้สวย นี่น่าเอามาซิ่งเล่นนะท่านผู้ชมดูดิ โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยตำรวจอย่าตำรวจจะมาชนฉันมันไม่ให้ดีแต่ในเมืองคนออกหมดหรือยังวะคนเยอะอยู่นะเขาอยู่ไหนกันหมดวะไม่พิมพ์แชทคุยกันเลยนะจะเงียบๆหน่อยนะผู้ชมแบบนี้ เห็นไหมส่วนมากคนจะ spawn แต่บ้านเนี่ยบ้านเติมพี่สวัสดีพี่พี่จะ spawn รถอะไรวะนั่น ชนไม่ชนแล้วขี้เกียจชน รถคันไหนวะ หลายคันดีวะท่านผู้ชมผมเล่นยังไม่หมดเลยขอสุ่มเล่นเอาละกันเดี๋ยวมันลากยาวไปเนี่ยมาดูคันเนี้ยคันสุดท้ายเอาพี่ไปขี่รถผมได้ไงเออผมต้องรอเวลาใหม่เวนกรรม แล้วผมคันไหนวะ ไหน spawn เอ้า มันไม่ใช่รถผมเนี่ยเมื่อกี้น่าจะรถเขา <laughs> ผมน่าจะกด spawn ยังไม่ได้เมื่อกี้อุ้ยล้อเรืองแสงนะผู้ชมดูดินี่มันรถฟรีอะไรกันหรอเนี่ยเนี่ยผมลองเปลี่ยนสีไปสีขาวๆเนี่ยจะได้เห็นชัดๆดูดิโอ้ มันเชิงจ้าเหลือเกินสีล้อแบบ เรืองแสงอะ เออว่ะไอ้นี่มัน map ที่แบบเอารถมาให้เล่นแบบน่าสนใจอยู่นะเนี่ยมันมีรถที่แบบหลากหลายมากเลยนะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห มาดูคันอื่นบ้างนี่มีคันไหนที่น่าสนใจไหมวะคันนี้ล่ะโอ้โห อู้ไฟไฟเท่มากเปลี่ยนเป็นสีขาวนะเปลี่ยนเป็นสีขาวๆโทนสีมันจะได้แบบ ชัดเจนเออว่ะอันนี้ก็น่าสนใจว่ะ มีแต่รถที่แบบน่าสนใจมากท่านผู้ชมแต่มันจะบังคับยากๆหน่อยรถมันจะเร็วโอ้โหเดี๋ยวๆเวลาจอดรถรถมันก็ชอบวิ่งเองเลยนะนี่อะไรวะนี่จักรยานได้ดูดูจักรยานด้วยนี่เป็นไงปั่นแบบไม่ต้องใช้เท้าปั่นนะเป็นจักรยานไฟฟ้า <laughs> ไม่ใช่ตำรวจอันนี้กระบะ รถกระบะโอ้ my god กระบะออฟโรดนี่วะ กระบะออฟโรดยกสูงเลยเหรอเนี่ยชนไปเลยขี่ผ่าไปเลยแล้วมันออฟโรดแล้วมันรถลุยอยู่แล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะพามาดูรถเฉยๆเหมือนแบบเขาให้เล่นฟรีเยอะมากท่านผู้ชมนี่พวกเครื่องแต่งกายน่าจะไม่มีอะไร กระเป๋ามีของที่ต่างจาก Brookhaven อยู่บางชิ้นนะ รถผมก็น่าจะพาดูไม่หมดนะท่านผู้ชมก็มาดูกันเอาแล้วกันนี่ มีคันเท่ๆหลายคันมากนะแต่ผมชอบไอ้ จี ที อาร์ นั่นนะท่านผู้ชม แต่คันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูอะที่รถมันเปลี่ยนสีเองอะผมก็ชอบอยู่ อันนี้ผมยังไม่ดู โอ้รถแข่งรถอะไรวะเนี่ย แจกฟรีจนผมตกใจแล้วตอนนี้ โอ้ my god โคตรเท่เลย รอแบบโคตรเรืองแสงอะท่านผู้ชม เออว่ะ น่าสนใจมาดูรถตำรวจบ้างเนี่ยทำไมรถหล่นมาพร้อมกันแบบนี้รถตำรวจ เอฟ บี ไอ มืดกันเลยทีเดียว ลง <laughs> เล่นเล่นไม่หมดว่ะท่านผู้ชมลองมาเล่นดูกันเอานะ เออไหนลองเบนซ์ด้วยดิ เบนซ์นี่เอาไปซิ่ง เออลองมาดูกันเอาท่านผู้ชม ส่วนมากจุดเด่นจะอยู่ที่รถแหละ แต่พวกท่าทางเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันหมดหรือเปล่า เปลี่ยนสีรถได้ฟรีนะแล้วก็มีรถเยอะนะเว้ยท่านผู้ชม อืม ผมว่าลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ผมย้ำอีกรอบมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากอะไรก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเค ไปเร็ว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 